ແມັກ ຈັບໄວ້ແມັກ.
ບໍ່ດຶງແມັກນະ ເອົາເຂົ້າໄປພຸ້ນ.
ເອົາລົງ.
ເອົາເລີຍໄປແມັກ ເອົາເລີຍໄປ ດຶງເຂົ້າໄປ
ເຂົ້າໄປໄດ້ພຸ້ນນະ.
ຈັບເດີ ຈັບເດີ ຄືນ
ຈັບເດີ. ປຶບ ສຸກມາແມັກ ສຸກມາ
ສຸກມາແມັກ ສຸກມາ ສຸກມາ.
ໂອ້ຍ ສຸກແລ້ວລູກ ສຸກມາລູກ.
ສຸກຢູ່.
ນີ້ເຮົາໃສ່ໝົດແຮງນະ. ເອົາສຸກມາ.
ຍົກຂຶ້ນມາດູ ຍົກຂຶ້ນມາດູ ຍົກຂຶ້ນມາ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນອີກຄັ້ງອີກທີເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍມາຕໍ່ກັນທຸກຄົນເອີຍ. ເພິ່ນຍົກເສົາໃສ່ ເປັນເສຍທາງໜ້າບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນເນາະ ບ່ອນທີ່ເຮົາຈະໄດ້ເກາະລົງມາ. ເພິ່ນກຳລັງຍົກ
ຍົກຂຶ້ນມາ ແມັກ ຍົກຂຶ້ນມາ.
ຍົກມາ.
ພໍ ພໍ ພໍ.
ແມັກ ຢູ່ມາອີກໜ້ອຍ. ເອີ ໄວ້ ໄວ້.
ຖອດອອກແມັກ ໄມ້ນະ. ເອີ ງັດເຂົ້າມາ ງັດເຂົ້າມາ. ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ໄປໃສດອກ. ຈັບ. ເອີ ມາ. ມາ ມາ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້.
ພໍດີຈໍກ້ອງອັນນີ້ເນາະ.
ເອີ ຈໍກ້ອງອັນນີ້ລະເຮົາແບບນີ້. ໂອ້ຍ ຕ່ຳລົງ ເອີ ຕ່ຳລົງມາອີກ ຕ່ຳລົງມາອີກ. ເອົາດອກໃໝ່ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວນະ.
ມັນເຈັບ ບາງຄົນເຂົາ
ອ່ອນ
ຕັ້ມ ຕັ້ມເສົາ
ມັນຄັດຄັນ ຄັດ.
ບໍ່ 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 ໄກກັນ. ເອົາຫີນນີ້ມໍ່ໆກັນຫັ້ນ ເອີ ທົບກ່ອນຕົວນັ້ນນະ.
ເຂົາທົບເລັກ
ຄິດໄດ້ເລີຍ ເອົາໄກກັນນະ. ເອົາ
ເອົາເລີຍລູກ ໂຍມາ ແມັກ ຈັບໄວ້ແມັກ.
ບໍ່ດຶງໝາກແມັກນະ ເອົາເຂົ້າໄປພຸ້ນ.
ເອົາລົງ ເອີ
ເອີ ເອົາເລີຍໄປແມັກ ເອົາເລີຍໄປ ດຶງອອກໄປ
ເຂົ້າໄປໄດ້ພຸ້ນນະ.
ເອີ ດຶງຂຶ້ນແມັກ ດຶງຂຶ້ນ. ເອີ.
ເອົາ
จับเด้อจับเด้อคืน
จับเด้อ สุมาแม็กสุมาสุมาแม็กสุมาสุมา โอ้ยบ่ได้เรื่องง่ายโพด
ง่ายๆนึงดอก
นี่นึงพวกมันนะ
พูดเอา ลองไก่
ลิบเม็ดเลย
มันขึ้นมา มันขึ้นมา ตอกเลยมีเสาครับมาครับ ยกขึ้นแปะไม้ฮะเอาแปะไม้ฮะยกเข้ายกเข้า
มันได้ตอกซะนะ
ตอกนะ
แม่นบ่นี่บ่
ดินลงดินลง ตัวสั้นตัวนี้
วะ งานไหนสองตัวจะจังเลย
สั้นไหล
บ่เขาเอาตัวอยู่ส่วนนั้นเหรอโอ้ยบ่แม่นหรอก นี่มันตัวจะตัด3 เมตรเท่านี้
ลองยังไหมเนี่ยนะ
นี่จะตัด3 เมตร
จับไหมครับ นั่นคือด้วยเว้ย
<laughs>
ฟังทางนี้ต่อก่อนดีมั้ย
มาห้ามตอกอยู่เลยนี่
บุกไป
โอ้ตายเล็กห่า
ลุกขึ้น
จับไตขุดจะปล่อยกัน
กินมากเลย
กัดแขวแล้ว บ่แห้มน้องบ่กัดแขวซะน่ะ บุก เอ้ มันคนบุก
เอาแล้ว เอาแล้ว ลูบ ลูบ อย่างมัน ลูบ ลูบ มาเลย
เจ้าผู้เก่านี่
เอาไว้ก่อน เอาตอนนั้นมา ออกก่อน ออกหมดอันนี้ เสานั้นแหละ
ทางนั้นเพิ่นก็ หลังนั้นเพิ่นยกแล้วหมดแล้วเนาะ มาต่อหลังนี้กันเลย หลังนี้เพิ่นก็ยกได้สองเสาแล้ว
สมบูรณ์แล้ว
<laughs> เป็นรูปเป็นร่างงามแล้วได้
สุกแล้วลูก สุกมาลูก
สุกอยู่
นี่เขาได้ใส่หมดแห้งนะ
เฮ้ย
ตั้งไว้ ตั้งไว้ มาตีมานะครับ
ไป ยังนะ หออยู่รถนะ เอา ยังหออยู่รถ ไปที่ฮุดตัวนะ กับบักแม็ก ไปกัน
คิดดีๆ แม่
แม็ก กินข้าวนะ เดี๋ยวอยากไล่กินข้าวได้
ใจเย็นครับ ใจเย็น
เอาก่อน
เย็นครับ ใจเย็น
ใจเย็นครับ
ตั้งโค้ง
เอามาจักร้อยแล้วแม็ก หนึ่ง เอา สุกมา สุกมา สุกมา
เอาอยู่ไปเถอะแม็ก
สุกมา เอาสุกมา
ยกขึ้นมาดู ยกขึ้นมาดู ยกขึ้นมา
โอ้ บ่ได้เรื่องง่ายอยู่
ที่สัน
ที่แบบ เอาออกบ่ยกแล้วค่อยตี แล้วได้ตั้มอยู่หั่น
อุ้ย บ่ได้เรื่อง
เรื่องไงหดลง ยังว่าบึกหนึ่งลง
มันดังตึก
เอาหลังมาจอดนี้ไว้
ไป เข้านำกันนะ ไป
ปะโถ ปิ้งปลา
ปลา
โอ้ย ปีกกับปีกปลาดุกฝุ่นครับ
มาตอกตัวนั้นไว้ เออตอกสำลักนี้ไว้ละเนี่ย ตอกมาไหม มันที่ขีดหลักอันเสาตัวนั้นมา บ่ ว่า เอาเสาตัวนั้น
ตอกไม้ขัดไม้ค้ำไว้เนาะ
หมอนี่อยู่นั่น
เออเอาหมอนั่นเข้ามา
ตั้งไว้ อย่าเฮ็ดนั่งซุป
<laughs>
ตอกร้อนเนี่ย บ่ตอกไว้ไหม ตอกไว้ไหม
ตอกด้วย หมดที่เรียบร้อยนะ
เอาไม้ตัวนี้เข้ามาฮะ ตอกไว้ไปเลย
มาแล้วยศถูกเลย
สรุปค่อยพิษบ่นี่
นี่แล้ว
เออเจาะเจาะ
จะมา
เนี่ยไปฟังนั่นละกึ่งอันนี้เนี่ยไปนะ
มาฟังนี้อยู่ตัวนี้ไปฮะ
เอ๊ะไอ้แม็กเนี่ย
เอาไปไป เออกดมันไป
อันนี้มันกินหวาน
โอ้สมเปื่อยนะหมอนี้กินหวานนะ
เออคือกระบอกนั่น
กินไม้กระบอกกินหวานโนด
คนเขาคนโน ยำมันก็บอกจมเลยยำมันเปื้อนเลยยำเป็นกระบอก
อ่ะตอกนี่คืนนู้นละ ตอกนี่คืนนู้น ตอกนี่คืนนู้น เอา ถูกไปมันที่ชาบอกตำมือเขาบอกเออหอมนี่แหละบอกมาก็ได้นะ ออกไป
ไปแม่ ถึงแม่
ไปค่อยกันมือเออ
ฟังแล้วป่ะ
มือ
ทำแล้วแม่
ทำแล้ว
ทำแล้ว
เออ มือ เดี๋ยวยกขึ้นก่อน ยกขึ้นหันก่อน เอายกขึ้น ยกมาเออพอ กูถึงดวงเถอะ
บอกเขาไปขึ้นก่อน
กูถึงดวงเถอะปิดลง
เขาไป บอกเขาไปขึ้นก่อนว่า
ปิดลงเออเอาสุกไป เออโอ้โห
มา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 แม่
มา ไปเลย
อันนี้คือจะไม่รับขึ้นเลย
เอาละสุดเลย บ่เอาเลยเนาะ เที่ยง
ระวังมือเด้อ
ใส่ถุงห้อยม่วง
เอา ดูขุดแม็ก ลงเลยไปขุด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 ไป
อ้า จะเล่นอยู่
ว่าตกกับ
เออลงหัดลงหัดลงหัดเออ
ว่าตกกับ เขาบนหัน
เดี๋ยว
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ย่าอะไร
เอาตัวนั้น เอาไม่หอมเลย ดูมาให้ไว้
กระบอกอีกก็อันนี้ก็ได้
แป๊บนึง
ไม่กระบกจกดา
ไปเอาเดี๋ยวฮัด เอามาเถอะอันนั้นนะขีด เย็บไว้เย็บไว้
ด้วย
ดูขึ้นมาแม็ก
อืม
แล้วก็ตั้งหันออกนะ
ตั้งออก
เอ๊ะควางซักกันเนี่ย บุกไปเลยเว้ย
เออ
แม็กน้ำนี่
ตาเลยตาเลย
บ่เจ้าออกยังบ่ฮู้บ่นะ
นี่นะ
เด้อ
เบิ่งหัวเสาผมเด้อ
มาเถอะเบิ่งหัวเสาเด้อ
หัวเสาเดิมไปนะแล้วซุกไปนำเด้อ ซุกมาเหาะซุกมา ซุกมา ซุกมา
โอ้ยบ่ถึงเรื่อง
พลิกพลิกนิดนึงพลิกนิดนึงซุกมาเหาะซุกมาซุกมาซุกมา
อ๋อ
ดึงขึ้นได้ละ
ซุกมา แม็กดึงขึ้นแม็ก
เออ
หมดแล้วเนาะ
โคตรแล้วเอาขึ้นมาขึ้นมา
เออ
เข้าแล้วนี่นะ
มันเข้าแล้วมันคาแบบ
มันค้ำตีนนั่นสิ
เข้าแล้วปะ เอาขึ้นบ่
ตอกทางนี้พี่ เอาขนาดนั้นนะ เออ ตอกขึ้นมา
ยังอีก ยังอีก
มอบสุด
แสลงแสลงแสลง คือเมื่อกี้ก็ได้นะ
เป็นยังคือคูบุตอยโอก้นแล้วค่อยเอาใส่
โอ้อยากให้มันนี่ให้ความแข็งแกร่งนะบ่อยากให้ปูนมันงะนะ
เจ็บไหม
ไม่เข้าใจ
สอดเขาส้นๆพี่นะ
เขาอยู่ว่าคนบ่เต็มคนบ่เต็มบ่กัน
เอาเอา เอา ชุกชุกชุกมาเฮ้ย
ไม่ เออ
ดึงกึกนะแม่รถ
ดึงขึ้นหน่อยนึงละดึงขึ้นหน่อยนึง
คือว่า หนีบมือแล้วต้องชุก
ไปแล้ว
เอาไม้มาไม้ข้างมา
คือ เอามา ตัวเด้อ
นั่นแหละ
ตัวยาว
บริษัท
นี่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 นะ
เนี่ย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 นี่นะนี่นะ
เอาย่างกายเลยซั่นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละหัน
ของนี้ก็ได้
ตัวนี้
ลองใส่อ่า
พับได้ตัวนี้
โอ้ ยใหญ่เลยมัน
<laughs>
เมฆจับดู
ปิดลงดู
ฉันจะบา ที่จะมีน้ำมันถึง
เอามีดมาถากหน่อยนึง
มีอยู่อัน งั้นไปเอาเลย
เออเอาคลิปลงแม่นะ
สมัย
เอ้ยมีอยู่ ไปเอาเลย
ถากหน่อยนึงถากหน่อยนึงก่อน ครับครับครับหลายบ่เพิ่งเซ็นบ่
โอ้หลายบ่
ครับผมเลยรุ่นนี้นะ
หลายบ่
เพิ่งเซ็นบ่
รุ่นนี้นะครับผมเลยรุ่นนี้
เกือบเส้นพุ่นนี่
ถากหน่อยนึง
เลยหีด2บาท
เอาตัวนั้นมาใส่มึงด้วยนะ หรือหักเลยก็ได้
นี่นะนี่น้อยนี่
ตัวนี้เขาจีล้มนี่เนาะ
โอ้ส่วนนี้ส่วนนี้ใหญ่เลยส่วนนี้
ตัวนี้เขาจีล้มนี่นะ ปีนขึ้น ปีนขึ้น
มา
ง่ายขึ้น
งั้นจะไปเอ็น
กูบ่เขาอัน
ครับผมเลยรุ่นนี้
เอาปีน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 
ปีนเลย
อืมพอดีเป๊ะเนาะ
แกนี่ไม่ได้เรื่องจริง
สอดเข้ามาที่นั่น
เที่ยอะไรไปนะ โคตรเด้บ่ให้โคตรดีเด้
แต่มันไปนะหัวมันนะเอียงซ้ายเอียงขวาไปแล้วแหละ
หลายบ่
<laughs> เหล็กตะปูตีน มันฟอน
ไม่กระบกบ่เฮมัน บกบ่เฮมัน
นับจักจักแน่นะ
โคตร
เอารับออกไปประมาณเซนนึงไว้ เอาขีดเข้ามาในไว้เซนนึง
เขาใส่ยัง
ใส่ให้มันมื่น น้ำมันหล่อลื่นมัน
สุกมาแม่
ลงมาแม่
หาเส้น
มันจะมา
โอ้โห แล้ว
หาเส้นนี่นะ
เอาคืนหน่อยนึง เอาไว้ เออ เอาไว้เซนนึง ตอกไปนั่นนะแม่ล่ะ
โอ้ย ตะปูก็ได้
เอ๊ะ ตัวนั้นก็ตุ่นกระบุกนะ
ทั้งบุกที่หมากเลยเนาะ
เข้ามาหน่อยนึง
มันจะมีหมากเขาปรับอยู่ บอกมันมีแล้ว
ไปต้นลายมันแตก
เฮ็ดละแม่
เอาเฮียงเอาหรือว่าเอายับ
เอาเข้ามาในหน่อยนึง ขีดนะ เอาขีดเข้ามาในหน่อยนึง ดึงคืนหน่อยนึงแม็ก
เอาเลยเนี่ย เส้นหนึ่ง
ฮะ มันเข้ามาในนี่นะ
เออ สองเส้น
เออ
ไปแล้ว
พอ เออ หลังมาใส่นี่ไว้
ปล่อยเลยมันตัวนั้นน่ะ
ปะเลยตัวนั้นน่ะ
ขีดมันเนี่ย
เฮาเฮ็ดแน่นอนเลยเฮา บ่
ขีดตัวนั้นน่ะ อ๋อ ขีดตัวนั้นน่ะ
สุกก็ไม่อีกโอ้โห
กินเสาอันโอ้ กินเสาเขายกเข้ามาหนู
สุกก็ไม่อีกตัวน่ะ มา
เออ โอ้ ถ้ามันกีดกะถอดออกไหม ตัวนั้นน่ะ
อันนี้นะ
กีดตัวเจ้าเนี่ย
กันยังวะ
ใส่กีดเท่าใด
มันกีดเวลา
กีดมันยกเสาเข้ามานี่โอ้
ไปนี่นะ เออ เอาก็มาทางที่ตัว
เอาอวยมาจังซี่ เออ ก็ยกขึ้นสิ
มันจะไปยังหันหัวมันกีดเขาก็ไปทางมัน เอาลักมัน ไม่เห็นมันนะ ได้ครับ โอ้ย เส้นยก หนึ่ง สอง สาม ไป เด็กดังติ๊กมา
ไป ไป
อีก อีก
ไป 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 เออ มาลง แล้ว อย่าไป
กลับหลังเลย ออกนะ เออ
กินมา
นี่คนเขาล่วง
เออ ลวงนี้เลย
อ๋อ แม็กไม่ แผนกไม่ สี่แปดน่ะจะเซอ จะเซอ เนาะ นั่งเปิดขึ้นว่า จะได้นั่งตีนลา มันออก
และ
หวานเนาะ เลยเนาะ
เอากระบอกคนเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
เออ เอา
อ้าว กระโดดเสาจะเฮียใหม่จะเฮียจะเปล่ายังยากใหม่ผมเล็ก สุกมา สุกมา สุกมา
เอ้า
สุกมา
เออฮะ
เกี่ยวเกี่ยว
ดึงขึ้นไว้ ทิ้งออกไป เด้อ คืน เอาคืน เอาคืนแม็ก
แบ็คแลนด์บ่แม็กซ้ำ แบ็คแลนด์เลย
แม็กหวะ รอบเล่นเดียวควย
นั่นนะมาทีนี้ ไปแล้วนะ
เราวิ่งแบ็คแลนด์บ่ได้สาวสา
มาเบิ่งหัวเดือผู้นึง
มาเบิ่งไป เดือใหญ่
กูบ่ไปเบิ่งแล้ว กูดอกไปแม่มึงนะ ไป กูจิจับดอก ไปไหม
เดือใหญ่บ่ครับ เบิ่งก็ได้
เอาเบิ่งก็ได้ ฉันจับมากัน
เดือใหญ่
ระวังจะเศร้าข้ามโลกเลย
เอา เอาเด้อ เอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม สุกมา สุกมา
ดึงคืน ดึงคืน ลูก
เด็กดึงไว้ พอสุกมา โอ้ บ่ได้แล้ว ง่ายโพด
เบื่อค่ะ
ยกขึ้นมา
ยกขึ้น ยกขึ้น
เออ
รีบแมบ รีบแมบเนาะ
พอดึงขึ้นมา
เออ มาขัดกัน
จงดูแล้วบ่ได้นึง จงดูแล้วบ่ได้นึง
ได้ เอามาตอกไหม
เอา
ขัดกันใช่ มันจะต้องเป็นแบบนี้
โอ้ บ่ได้ ขัด
โอ้ ขัดของแม็กเนาะ
นั้นเราแล้วว่ามันขัดอยู่
โอ้ ขัดต่ำจะหันหัน
ตอกหลังนี่ไว้ก่อนนะ หลังมาตอกนี่ก่อน
เอาไปนี่
สุกขึ้น สุกแล้วครับ สุกแล้วครับ เมฆ
เอา ดึงขึ้นแม่ ดึงขึ้น เอาออกแม่ เอาออกไป เอาออกไปอีก เอาออกไปอีก เอาออกไปอีกลูก
มันค้าง
เด้อ เอา สุกมา สุกมา
ดึงขึ้นแม็ก
มัน <laughs> อันนั้นก็บ่ได้เรื่องมัน อันจะมันง่ายโพด
ดึงขึ้น ยกขึ้นมา ยกขึ้นมานี่
ยกขึ้นมา
ข้างมาใส่ ดึงข้างเลย ล้มบ่ เอาแทกก่อน แทกข้าง
ล้ม ล้ม เบิ่งจะได้ก็ล้ม
ครับผม
แทกก่อน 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 ขนาดนั้นหักก่อน 15 นี่
24 ปลายครับ
นั่น
อันไหนพอดี
ยกขึ้นได้หมดแล้ว ยังแต่เพิ่นจะหักไม้ค้างใส่เนาะ หญ้าก็เอามาอีกตื่มรถหนึ่งแล้วทุกคนเอ้ย
ได้แล้ว ใกล้จะเป็นบ้านจัดสรรแล้ว
เขาเจ้าไถกันไถที่อยู่เนาะ เอามาตอนเช้าหั้นรถหนึ่ง แล้วก็เอามานี่อีกตื่ม นายช่างก็สู้ขนาดยังบ่ได้กินข้าวปานนี้เนาะ <laughs> เพิ่นว่าอยากยกให้มันแล้วก่อนจั่งสิกินว่าซั่น อ่ะ จั่งซั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นเอาไม้ใส่ไปแล้ว
เอาบ่หั่นน่ะ เอาบ่ ฮะ ตอกมาก็ได้ครับ
อ่ะ จั่งซั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ เฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี